การทดสอบครั้งที่หนึ่งในระบบ aquaponic นะครับ เริ่มแรกจากการที่เราใช้ตู้ปลาเก่ามีปั๊มหนึ่งตัว นะครับ แล้วก็ต่อสายยางขึ้นมานะครับ ต่อเข้าไปเข้าใน ชุดของตัวที่เราจะทำเป็นกรองนอก แล้วก็ทำให้ล้นนะครับ เป็นระบบกรองล้นใส่เข้ามาผ่านวาล์วเข้ามาสู่ กระบะที่เราจะเป็นเพาะปลูก แล้วก็มีตัวไซฟอนหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งเติมน้ำเข้าไปเมื่อน้ำได้ระดับสูงถึงระดับของไซฟอน ก็จะเริ่มระบายน้ำลงมาด้านล่างนะครับ กลับเข้าคืนสู่ ตู้เลี้ยงปลา ตอนนี้ ระบบที่เราทำ น่าจะเจอปัญหาจากอันที่หนึ่งแรงดันของปั๊มตัวเล็กมันน้อยไปนะครับ มันไม่สามารถดึงน้ำขึ้นไปได้สูงนัก ก็อาจจะต้องเปลี่ยนปั๊มตัวใหม่ หรืออาจจะต้องใช้วิธี เอ่อเปลี่ยนในระบบการเดินสายใหม่นะครับ อันที่สองตอนนี้ก็คือว่าตัวกระบะ ที่เราจะใช้เพาะปลูกมีน้ำ อยู่เยอะมาก เวลาที่ใช้งานก็จะทำให้น้ำในตู้เลี้ยงปลาของเราเนี่ย หายลงไปจนเกือบหมด นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะต้องทำในเรื่องของโฟลว์น้ำใหม่อีกหนึ่งครั้งหนึ่ง ยังไงเดี๋ยวเราคงจะต้องพัฒนากันรอบต่อไปก่อนที่จะดำเนินการจริงครับ